5 PF จุกมากไม่มีความเหนอะไม่ต้องทาแป้งจึ้งมากแล้วดูเนียนขึ้นกว่าเดิมกันแดดที่ครบจบในกระปุกเดียว
กันแดด Magic Cream Powder SPF 50 PA บวกบวกบวก
5 PF จุกมากเอาแดดประเทศไทยอยู่ใช้เองจริงดูจากกระปุกที่เยินนานมากเป็นเดือนยังไม่หมด สำหรับเมย์แท็บที่เดียวก็ทาได้ทั้งหน้าแล้ว
กระปุกเดียวจบแถมเบาสบายหน้า
กระดาษซับมัน
กันน้ำกันเหงื่อหน้าไม่มันแถมทาแล้วติดทนนานตลอดทั้งวัน
ไม่มีความเหนอะไม่ต้องทาแป้งตัวเดียวอยู่
แถมเบลอรูขุมขนได้ดี รองพื้นยืนหนึ่งในดวงใจเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสภาพผิวไหน เกลี่ยง่ายปกปิดมิด รอยสิวจุดด่างดำเอาอยู่
เทียบให้ดูว่าถ้าผิวเข้มขึ้นมาหรือว่าผิวสองสีจะเป็นยังไงตัวเนื้อครีมเกลี่ยง่ายมากใช้นิ้วเกลี่ยได้เลยอะไม่ต้องใช้พับหรือว่าแปรงลงรองพื้นเลยใบหน้าก็เนียนเรียบได้ ความกระจ่างของเขาเห็นไหมว่ามันจะทำให้ผิวมันดูใสขึ้นดูออร่าขึ้นโดยที่ไม่เทาไม่เขียวนี่คือจึ้งมากแล้วดูเนียนขึ้นกว่าเดิมช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แต่งหน้าได้ตามปกติเลยค่ะไม่ต้องลงแป้งแล้วเติมคิ้วอีกนิดนึงนะคะเพราะก่อนหน้านี้เขียนคิ้วไว้แล้ว ใครชอบงานผิวไม่หนาไม่หนักหน้าต้อง Magic Cream Powder กระปุกนี้ที่สำคัญยังมีของพร้อมส่งไม่ต้องรอพีเด็กๆน้องๆหนูๆก็สามารถใช้ทาไปโรงเรียนได้นะคะราคาเพียงแค่490 บาทเท่านั้นนะคะจัดโปรให้อีกด้วยซื้อ2แถม1ไปเลยค่ะได้ไปถึง3กระปุกจุกๆ